สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว กันเล่าเรื่อยเปื่อย สาเหตุที่ผมทำคลิปนี้พอดีวันนั้น มี ผู้โดยสารคนหนึ่งที่เคยใช้บริการผมประจำประจำนะฮะ วิดีโอคอลเข้ามาจากอเมริกา แล้ว พอดีมีผู้โดยสารอยู่ในรถ ผมก็เลยต้อง ขออนุญาตเขานะครับว่าผมขอรับสายลูกค้านิดนึง ปกติคือผมอ่ะ จะไม่มีบลูทูธนะครับไม่ไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่า มันอุดหูแล้วเวลาเราขับรถเนี่ย ไอ้สัญญาณรอบข้างจากคันข้างๆหรือว่าที่เขาบีบตรงบีบแตรมาบ้างเสียงคนตะโกนบ้างอะไรนะเราจะไม่ได้ยิน แต่ถ้าเราปล่อยโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับก็ จะได้ยิน คือวันนั้นลูกค้าก็พูดมาเป็นภาษาอังกฤษ เราก็เลย คุยเรื่อยเปื่อยไปเลยนะครับก็คุยสาม สารทุกข์สุขดิบกันนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานแต่ว่าเป็นลูกค้าประจำกันอยู่ก็ เขาคิดถึงเราเขาก็จะโทรมา ไอเราไม่ได้โทรไปหาเขาหรอกครับ ทีก็ด้วยความนึกถึงเราเขาก็โทรมานึกถึงเราก็โทรมานะครับ พอคุยกันจบนะครับก็ลูกค้าก็เลยบอกว่า ลุง ภาษาอังกฤษที่ลุงใช้อยู่เนี่ย ลุงโต้ตอบกับเขาอ่ะ รู้เรื่องทุกอย่างหนูก็ฟังลุงอยู่นะ เอ่อลุงไปเรียนมาจากที่ไหน อันนี้ก็ต้องเท้าความหน่อยนะครับคือ ผมก็ไม่ได้จบสูงอะไรนะครับจบแค่ปวช ก็จบจาก Institute of Technology นนทบุรีแคมปัสนะครับก็จบมานานแล้วอ่ะ พอมาทำงานโรงงานเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ ทำงานบริษัทหลายบริษัทเราก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ จน พอมาเริ่ม ขับแท็กซี่ ก็เลยได้เริ่มใช้ภาษาไปเรื่อยนะครับไอ้ภาษาเราก็ ประเภทงูงูปลาปลานะครับยังไม่เป็นเรื่องเป็นราว จน ได้เข้ามาขับอยู่ ใน สนามบินดอนเมืองซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็มีแค่ สนามบินเดียวนะครับในกรุงเทพ คราวนี้ปัญหาก็เกิดสิครับ ไอ้ลูกค้าคุยภาษาอังกฤษมาไอ้เราก็ไม่รู้เรื่อง ทำไงดีวะ ผลสุดท้ายก็คือ ส่งกระดาษให้ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศนะครับ อยากเขียนอะไรก็เขียนเขียนเลย เขียนเสร็จปั๊บเปิด Dictionary ซึ่งสมัยนั้นมันยังไม่มีพวกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เปิด Dictionary อย่างเดียว เปิดมาเรื่อยๆ ก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังพูดภาษาอังกฤษก็ยังกลัวๆอยู่นะครับว่าเราพูดไปแล้ว ลูกค้าเข้าใจที่เราพูดหรือเปล่า สื่อสารรู้เรื่องไหมก็ยังงงๆอยู่ครับ เสร็จปั๊บก็คืออ่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เริ่มไปเรียนอ่าสิบชั่วโมงสิบห้าชั่วโมงยี่สิบชั่วโมง มันก็ยังไม่ work อะครับยังยังยังไม่ work เลย ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรวะ นั่นนะครับอีหยังวะนั่นนะเสร็จแล้วก็มีนะครับ มีมีอาจารย์ซึ่งแกผมมารู้ทีหลังว่า ท่านเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษของกศนนะครับ เขตหลักสี่นะครับ เขตหลักสี่ก็คือ พวกผมก็รวมกลุ่มกันนะครับว่าอยากได้อาจารย์มาสอนเพื่อเพิ่มพูนทักษะทางการใช้ภาษาอังกฤษให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสื่อสาร เราพูดไปแล้วเขาเข้าใจเราเขาพูดมาเราเข้าใจเขานะครับ ก็ปรากฏว่าวันนั้นท่านอาจารย์อูต้องขอประทานอภัยด้วยผมลืมมาชื่ออาจารย์ไปเนื่องจากว่ามันนานมากแล้วเนาะยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่จำได้ก็คือเป็นอาจารย์สอนกศนอยู่เขตหลักสี่นะครับ ต้องขอบคุณด้วย วันนั้นอาจารย์เดินเข้ามาเราก็คือตอนแรกนะก่อนก่อนที่อาจารย์จะเดินเข้ามาสอนน่ะไอเราก็เข้าใจว่าคือเออเราก็เจอมาเยอะเนาะสิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมงก็คือเสียเงินไปอะเพื่อเรียนรู้นะครับ จะได้อะไรหรือเปล่าวะ จะเสียเวลาฟรีไหม หรือว่าเราต้องกลับไปยื่นกระดาษให้ท่านลูกค้าต่างชาติเขียนแล้วเราเปิดดิกชันนารีเหมือนเดิม ปรากฏว่าประทับใจอาจารย์ไปอย่างสูงมากเลยครับ อาจารย์เดินเข้ามาปั๊บ ว่าไงทุกคนสบายดีไหม เออเอออาจารย์เดินมาแนวนี้เว้ย เออท่าทางจะมันละทีนี้ อาจารย์ถามว่าภาษาอังกฤษไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรา ไม่ต้องมันกลัว คุยเพื่อสื่อสารเราพูดไปเขาเข้าใจเขาพูดมาเราเข้าใจคือจบ อย่าไปคิดเยอะนะครับ ไม่ต้องไปคิดตามไวยากรณ์อะไรให้มันมากมายนะครับ เวลาเจอฝรั่งเดินมา เฮ้ย ยูไปไหนมา ฝรั่งตอบว่า ไปดูมะพร้าวขึ้นลิง เข้าใจกันหรือเปล่า เออเว้ยเราเริ่มคิดแล้วอะไรวะ ฝรั่งบอกมะพร้าวขึ้นลิง มันเป็นไปไม่ได้ มะพร้าวขึ้นลิงเป็นไปไม่ได้เออมันต้อง ลิงขึ้นมะพร้าวนะเออ ใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์เลยบอกนั่นแหละ ไคลแม็กมันอยู่ตรงนี้ ภาษาทุกภาษามันมีคำเฉพาะของมัน นะครับ ไอเราอะเวลาเขาพูดมาไปดูมะพร้าวขึ้นลิงอะเราก็เข้าใจนะว่ามะพร้าวขึ้นลิงมันไม่มีหรอก มันต้องมีลิงขึ้นมะพร้าว ถ้าพวกเธอจำหลักตัวนี้ไป เธอจะไม่ต้องกลัว ชาวต่างชาติอีกเลย เพราะว่าเวลาเราพูดไปเนี่ย เราจะสับหน้าสับหลังคือภาษาอังกฤษมันต้องแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ก็ไม่รู้เหมือนกันใครเสือกไปบัญญัติเป็นตัวนี้ขึ้นมาว่า ต้องแปลจากข้างหลังมาจากข้างหน้าวะ ไอเราก็คิดนะฮะเรื่อยเปื่อย พูดไปคือ ไม่ต้องกลัวแค่สื่อสารเราพูดไปเขาเข้าใจไหม เขาพูดมาเราเข้าใจไหมนั่นคือจบ ฝรั่งพูดมาบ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 าโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แต่ว่า มันจะมี keyword ของมันเองว่าหมายถึงอะไร นะ จากนั้นมานะครับผมก็เลยไม่เคยกลัว ต่างชาติไม่ว่าชาติไหน ขอให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้ จะงูงูปลาปลาหรือว่าคุณจะมาเป๊ะเลยตามหลักไวยากรณ์ผมก็ไม่กลัว ก็คือคุยกันมา พอเราจับ keyword ได้แล้วก็ถามว่า อันนี้ใช่ไหมคุณหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมลูกค้าโอ้ good you good English เอ้ยกูไม่ได้เก่งเลย ก็แค่หา keyword ได้แล้วก็ตอบแค่นั้นเอง ครับจากนั้นมาก็คือภาษาอังกฤษเราก็เริ่มมาขึ้นเราก็เริ่มจำศัพท์ได้อะไรเล็กๆน้อยๆเริ่มไปเริ่มมาส่วนมากก็จะเป็นศัพท์กับท่องเที่ยวนะครับสถานที่อะไรพวกนี้อาหารการกินอะไรประมาณนี้นะฮะไม่ใช่เป็นศัพท์แบบ โอ้โหศัพท์ทางการแพทย์ ศัพท์ทางการเมือง ศัพท์ทางการเมืองก็รู้แค่ไม่กี่คำ ส่วนมาก นะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะสไตล์แท็กซี่กับภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้ แต่ ก็ อยากบอกหนูๆน้องๆที่คิดจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษซึ่งเด็กๆเราก็จะมีความจำเยอะขึ้นกว่าไอ้คนแก่ประเภทเรา นะครับ ก็อยากให้จำไว้นะครับไม่มีอะไรมากกับ ภาษาอังกฤษไม่ต้องกลัวครับ ที่สำคัญอย่าลืม มะพร้าวขึ้นลิงไม่มี มีแต่ลิงขึ้นมะพร้าว นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ